อยู่ในชั่วโมงต้องมน ชั่วโมงที่ใจไว้วัน
ตอบที่ใจต้องการ
ได้ผลิบาน เป็นรักที่มีอยู่ข้างใน อยู่ในชั่วโมง
เรามีความฝันร่วมกันเนาะ เราจะแก่ไปด้วยกัน เล่นดนตรีร้องเพลงไปด้วยกัน จนแก่จนเฒ่า มีลูกมีหลาน มีครอบครัวที่อบอุ่น สร้างครอบครัวไปด้วยกัน ความสุขของแพท คือสิ่งที่แม็กรับผิดชอบ รักนะ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ก็บอกแพท แพทใช้ชีวิตอย่างที่แพทเคยใช้ แพทไม่ต้องมาทำอะไรเพื่อครอบครัว แพทเคยเป็นยังไงแพทเป็นอย่างนั้นมันดีอยู่แล้ว ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
Just can't get enough of it. I bite my tongue.
แม็กเป็นคนที่ใช่ของแพท แล้วแพทก็เป็นคนที่ใช่ของแม็ก เท่านี้พอครับ
ก็ขอให้ทั้งสองคนมีความสุขนะคะลูก
ค่ะ
ขอให้ทั้งสองคนก็อยู่กัน แก่เฒ่า เป็นแม่เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร เหมือนป้าเป็ดกับแม่ติ๋วครับ
แค่เราเท่านั้นแค่ปิดไฟละ Ooh baby ooh baby หลับตาฉันพร้อมดูแลอย่างดี
Yeah, I wanna love strong like a heart attack. Fire
รู้เลยว่าทั้งคู่แต่งงานกันไปต้องเป็นคู่ที่แบบสนุกสนานเฮฮาร่าเริง แล้วก็จะอยู่กันไปจนแก่แน่นอนค่ะ
ฝากแม็กดูแลแพท สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้แพทเหมือนที่แพททำกับเพื่อนๆเนาะ
เชื่อว่าจะได้เห็นแม็กกับแพทร้องเพลงแล้วก็เล่นดนตรีด้วยกัน ไปจนแก่
I wish you well, you wish me worse.
ถ้าวันไหนที่อาจจะมีงอนกันหรือว่าทะเลาะกันก็ ลองกลับมามองณวันนี้หรือว่าวันที่ขอแต่งงานอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า มันเป็นความอบอุ่นที่มันดีมากๆเลยอะ อยากจะให้เก็บเอาไว้ แล้วก็ขออวยพรให้สองคนมีความสุขกันไปจนแก่เลย
ก็ขอให้แค่เป็นการทะเลาะแล้วก็จบ เนาะ แล้วก็รักษาชีวิตคู่นะดูตัวอย่างป้ากับแม่ แล้วก็ป้ากับม้า ดูแลน้องพี่ด้วยนะ
ได้ครับ
แล้วก็แพทก็ดูแลแม็กด้วย
ป๊าใช้ชีวิต ได้ประสบความสำเร็จมากนะครับป๊าเลี้ยงลูกทั้ง4คนให้โตขึ้นมาเป็นคนดีและมีความสุขได้ เพราะฉะนั้นแม็กอยากให้ป๊ามั่นใจว่าที่ป๊าทำมามันคือสุดยอดแล้วครับผม มาม่าคือคนดีที่สุดที่เราเคยเจอกันมาทุกคนเลย รวมถึงแพทด้วย ที่แพท เขารักแม็กขนาดนี้ ส่วนหนึ่งเป็นสิ่งที่แม็กได้รับจากมาม่าครับ
ป๊ากับแม่เป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิตที่ดี ป๊ากับแม่ไม่เคยบอกเลยว่าต้องมากตัญญูต้องมาดูแลเขาอะเขามีแต่บอกว่าใช้ชีวิตอย่างที่อยากจะเป็น
แม็กชอบแพทที่ท่าไหนครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะว้าว
There's just one thing.
อยู่ในชั่วโมงต้องมน ชั่วโมงที่ใจไว้วัน เรากับดอกไม้ ได้ผลิบานเป็นรักที่มีข้างใน รอเธออยู่นะ รู้บ้างไหม แค่อยากให้เธอเข้าใจ ช่วงเวลานี้ จะต้องหวั่นไหว สักเท่าไหร่ สักแค่ไหน
มีความสุขมากๆนะครับ
ขอบคุณพี่บอยไตค่ะ
อยากจะหยุดไว้ให้นานนาน ลบคน